ระวังโรคไหลตาย ห้ามทำ 5 ข้อนี้เด็ดขาด เพื่อนๆ คงเคยได้ยินข่าวเสียชีวิตกระทันหัน หลับไหลตายห้ามทำ 5 ข้อนี้เด็ดขาด การไหลตายเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Brugada syndrome หัวใจคุณจะเต้นเร็วมากๆ เวลาก่อนนอน เร็วจนผิดจังหวะแล้วก็หยุดเต้น แล้วก็ไหลตายครับ โรคนี้เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมนะครับ พบมากในผู้ป่วยอายุ 25-40 ปี ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ คุณจำไว้เลย ข้อที่ 1 กรรมพันธุ์ ต้องดูประวัติการตายของคนในครอบครัวว่าเคยมีประวัติบ้างหรือเปล่า ต้องรีบไปตรวจดูกันนะครับ คุณมีคลื่นกระแสไฟฟ้าผิดปกติหรือเปล่า 2. ห้ามดื่มแอลกอฮอล์หนักๆก่อนนอน เพราะจะทำให้คุณเสี่ยงต่อโรคนี้มากๆเลยนะครับ 3. ห้ามใช้สารเสพติดโดยเฉพาะเวลาก่อนนอน 4. อย่ากินแป้งก่อนนอน เช่น ขนมเส้น ขนมปัง ข้าวเหนียว จะทำให้เกลือแร่และโพแทสเซียมของเราตกลงครับ ทำให้โซเดียมมีปัญหา ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ แล้วก็หยุดเต้น คนกินแป้งก่อนนอนหนักๆห้ามเลยนะครับ ข้อที่ 5 ห้ามทำงานหนักจนเกินไป เครียดเยอะ อดหลับอดนอนยิ่งมีประวัติคนในครอบครัวที่เคยเป็นด้วย ก็ยิ่งเสี่ยงมากขึ้นนะครับ นี่คือ 5 พฤติกรรมที่คุณห้ามทำถ้าไม่อยากไหลตาย